เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพวกผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องโค้ดและการ link up ให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดนะทุกคนนะในคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะแล้วก็ถ้าทุกคนดูจบแล้วทุกคนจะไม่มีข้อคำถามอะไรทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะถ้าดูคลิปนี้จบนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยครับว่าการ link up นั้นมันจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยทุกคน สมมติว่าทุกคนมีโค้ดที่เป็น link up แบบนี้นะผมก็ไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะอยู่ในร้านค้าเติมทองนะทุกคน ผมก็ได้มาแล้วก็ให้เราเลื่อนมาสุดเลย มันก็จะมีอธิบายบอกอยู่นะทุกคนนะการ link up นะก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะทุกคนนะก็คือวิธีการที่จะทำให้มันลิงก์กันได้นะทุกคนนะมันก็จะมี Center Piece แล้วก็ Key Man นะทุกคนนะก็มี 2 อย่างนี่แหละที่เราต้องรู้นะว่ามันจะทำยังไงนะก็คือแบบนี้เลยทุกคน สมมติว่า Center Piece ของเรา มันก็จะเขียนบอกอยู่นะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะเป็นตำแหน่ง AMF นะทุกคน แล้วก็ Key Man ของเรามันก็จะเป็นสไตล์ Hole Player นะที่เล่นปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะ LMF แล้วก็ RMF นะทุกคนนะมันก็จะเชื่อมกันประมาณนี้นะพอเรารู้แล้วว่า Center Piece แล้วก็ Key Man ของเราเป็นสไตล์อะไร แล้วก็เป็นตำแหน่งอะไร แล้วก็จะสามารถ link up ได้ทันทีเลยนะทุกคนให้เรา back กลับมากันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะ มาพอเราอยู่หน้าทีมของเราแล้วก็ต้องมีตำแหน่ง AMF แล้วก็เป็นปีกซ้ายปีกขวาที่เป็นปีกต่ำตามที่เขาบอกนะทุกคนนะ ข้อเสียของมันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยทุกคนตรงที่เราบางทีเราไม่ได้เล่นแผนแบบนี้นะ แต่ว่ามันต้อง link up แบบนี้นะทุกคนถึงจะทำได้นะ สมมติว่าเรามีสไตล์ที่มันแบบเป๊ะแล้วนะก็คือ AMF เป็น Creative Playmaker ปีกซ้ายของเราเป็นสไตล์ Hole Player ประมาณนี้นะ พอเราเปลี่ยนมาแล้วก็กดเข้ามาที่ Link Up นะ กดที่โค้ดแล้วก็กดเข้ามาที่ Link Up มันจะปิดอยู่แล้วเราก็ไปเปิดแบบนี้นะทุกคน ก็ตำแหน่งแรกก็คือเป็นตำแหน่ง Center Piece ตำแหน่งที่ 2 ก็คือตำแหน่ง Key Man นั่นเองนะทุกคน มันก็จะเชื่อมกันประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ มันก็จะ link up กันประมาณนี้เลย ก็จะมี AMF เป็น Playmaker นะทุกคนนะ แล้วก็มีปีกซ้ายเป็นโฮนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ถ้าเราดันโฮตัวนี้ขึ้นไปเล่นเป็นปีกสูงก็น่าจะไม่ได้นะทุกคน เห็นไหมเปลี่ยนเนมาเข้ามามันก็จะ link up ไม่ได้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ มันก็ใช้ได้แค่สไตล์ hole player แค่นั้นเองนะทุกคนนะ นี่แหละก็คือข้อจำกัดของมันนะ แล้วถ้าลิงก์กันแล้วแล้วมันจะโหดขึ้นได้ยังไงเขาก็อธิบายมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะสำหรับโค้ชคนนี้นะก็คือ การจ่ายบอลยาวแนวทะแยง A นะทุกคนก็คือยังไงล่ะก็คือ key man จะขยับขึ้นหน้าอย่างดุดันเมื่อ centerpiece ครองบอลนะทุกคนก็คือตัว key man ก็คือตัวปีกซ้ายของเรานั่นเองนะมันจะขยับขึ้นหน้าอย่างดุดันนะเมื่อ AMF ของเราได้บอลนะทุกคนนะมันก็จะ AMF ของเราก็จะจ่ายแบบจ่ายแทงทะลุช่องแบบนี้ทุกคนสมมติว่า AMF ของเราตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเราได้ครองบอลนะทุกคนนะปีกซ้ายของเราที่มันเป็นตัว link up ด้วยอ่ะมันจะวิ่งพุ่งขึ้นไปด้านหน้าแบบดุดันนะทุกคนตามที่เขาอธิบายมานะแล้วก็รับบอลแบบแม่นยำนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะสมมุติว่าเราได้ AMF แบบนี้เราก็จะยกตัดหลังแบบนี้แทงตัดหลังแบบนี้ได้เลยนะทุกคนให้ LMF ของเรามันวิ่งขึ้นไปเอาบอลอย่างแม่นยำได้นะทุกคนนะแล้วก็มันก็จะเติมแบบดุดันนะทุกคน2ตัวนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะข้อดีของมันนะแต่ข้อเสียมันก็ไม่เชิงข้อเสียนะทุกคนแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้เล่นแผนแบบนี้นะมันก็เลย เราอาจจะไม่ได้ link up นะทุกคนนะนี่แหละก็คือข้อเสียของเขานะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันทุกคนแล้วนะที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะก็อธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนนะแล้วก็แต่ละโค้ดมันก็จะมีการบุกการ link up ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะแต่ว่าใช้แบบเทคนิคเดียวกันนั่นแหละทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ